สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอีแม่อย่าเห็นนั่นกว่าอีแม่ อืม มาอันนั้นเนาะ ยังไม่ขนูนเนาะพี่น้อง อย่าอย่าสู้ดอกไฟแห้งเลยอีแม่ปอด
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เนาะ นี่เนาะอยู่ในต้นกระบกเนาะนี่ก็ทับพอเนาะขึ้นสั่น
กระโดดกระโดดกระโดด
ต้นกระบกเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาฮุบเด้อ
เอิ้นผู้ใดละบาดฮุบได้เจ้า
จัก
ขากล้องเขาก็บ่ได้เอามา
ฮุบไปทางนี้
เอาเนาะพี่น้องเนาะ ฮุบเป็นขนุนเนาะครั้งแรกของปี นี่
กินแมงขนูนตามฤดูกาลเบิ้ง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 
ไอ้ซ้ำนี่ นี่เนาะอุ้ยหลายหลายหลาย
อืม
โอ้มันคือลายหลุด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 แน่นี่วะ ปาดเท่านี้อันลืบดอกไผ่นี่
ทิ้งแห้งก็ไม่ได้ดอกไผ่กัน
ดอกไผ่กับตีแห้งบ่ได้มีแต่ดับกับดับ
อืม
มาสะออนแมงขนุนดิ
แดงมันลง
จังไหนเป็นดับปึ๊บลงเห็นอะไรน่ะ
นี่นี่อย่าเว่าอย่าปาก
เนาะโอ้ย มันแผ่แสงเนาะ กล้องเฮาก็บ่อยากอันนั้นปานใด
ใส่แจง เอาพอได้กินเอาพอได้กิน
อีแม่ฮุบผู้เดียว
อืมขี้แตกขี้แตนเบิด
นี่
ก็จะไฟดับ
โย่เห็นอะไรสมันดับนี่ สั่นแย่งก็บ่ได้ดับ
ก็แม่นไฟบ่ดับน่ะมันแห้งลงหลาย
ทิ้งเลยไหม
หงายไฟขึ้นบ่
อืมง่ายขึ้นแล้วค่ะ
โอ้จังนั้นมันก็สิไปของเก่า
อืมมันกินแต่เมื่อคืน
ยังบ่ได้พากันมาเบิ่ง
อืม
มีแต่เว้าซื่อๆ
ถ้าอยากมาเด้อมาเด้อ เป็นขี้แตกนี่แหละ
เนาะ
อาหารเกิดอาหารเกิด
ใบใบมะกะบกกำลังปรุงพี่น้อง
อยู่บ้านป่าคาดอนพี่น้อง กินแมงไม้ตามฤดูกาล
อ๋อคือไปเสา
เข้าไปเข้ามาแตนดีใส่หัว
บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮา
กลางป่าเลย กลางป่าขางเฮือนเนาะพี่น้อง เอาอีเมะนะเห็ดแต่ไฟดับอีกเด้
โอ้ยจำนี่ก็เหลือเผื่อแล้วเอาไว้มันออกลูก
โอ้เอาเบิดเด้อ
เอ้าอยากดับให้มันดับซะ
อย่าเหยียบมันหำ
บ่ได้เหยียบเด้เสาให้มันลง
เจ้าแม่ยังเขาดัง อุ้ยอุยตายลูก
ไอ้แม่งขึ้นมันแห่งบินขึ้นแล้ว
เห็นอะไรซะ
ทั้งทั้งหลังแม่มันยังเปียกเบิด
อีแม่เหยียบแปะแปดไปเลย
ว่ามันเต้นเขาเองอ๋อ
<laughs> เพิ่นเกือก <laughs> ขาส่งจนเปียก คุณน้อยยังหลายอยู่เนาะจะบินมันบินอยู่
มาส้มแมงขนูนเด้อ บ่ได้มาเก็บแมงขนูนดอกมาส้มแมงขนูน
อืมเฮาน่ะมาส้มเฮานะ
บ่จักตัวเอา
อืมจักตัวเอา
อีพ่อก็ลงมาใช่ไหมอีพ่อก็ได้ ลงมาฮุบนะแม่
พอแล้ว
นะไตอยู่อยู่อยู่หยะอยู่
บ่ต้องเอาลาย
มืออื่นมือฮื้อนี่ใบใบ ใบติ้วนี่
เอาพอได้กินกะยา สั่นเข้ามา
ไล่หัวอีก
ผู้อยู่นอกผู้อีพ่อ
กะยา
อยู่อยู่อยู่ผู้
อืม
ผู้เนาะออกอยู่นอกแง่งผู้
โคตรเขากู
กะยากะยา
ยิงขึ้น ไป
เออเอาในนี่ให้เบิดก่อนนี่
พอพอพอ
ไตอยู่อยู่อยู่นี่
เอาสำนี่แหละ
เนาะในขู่เฮา
อืมกินปลาไหนนี่ก็ดี เอาไว้มันออกลูกน้ำเน ให้มันแผ่พันธุ์น้ำน้ำ
เอ้าหมากับพ่อหมา
กินเบิดบาทเดียวแล้วมื้อหน้าจะสิได้กินอีก
ไปหมองใหม่
อู้อย่ายกคือชุงไรติเลย
เอามันคุ้มค่าแล้ว
อุตส่าห์
ลงทุนไปเอาอัน
อุตส่าห์ไปเอาอัน
โอ้ยไปเหยียบเบิดเลยนะ
ฝาแยงอยู่หน้าคุณบ่ ฝาแยงก็เอาไปตากมันเบิดเนาะพี่น้อง ไปเอาอยู่หน้าบ่อนเฮาไปขุดมันพุ่นแหละ ระยะทางก็ไกลเติบ
กิโลลักหนึ่ง
สองพุ่นแหละ
กิโล
ทางโค้งนี่มันเป็นทางลัด
สองกิโลลัก
คันพาคันแพยางมันก็เก็บง่ายกวาดอื้อๆไปโลด
มันปอกบอก
อืมตีนมันยุ่ม
เห็นไหมมันหุบอ่ะ หุบ สั่นคม ดีแหละมันบุไปไหว อันนี้
หาแนวกินเล่นเพิ่นวะ
กินดีนี่แล้ว
เอ้าแนว
มาแม่กินเหล็ก
แนวหยำกินเล่นเลย
ถ้าอยากละมาเด้อมื้อเช้าน่ะเด้อ
มื้ออื่นมื้ออื่น
กดมันเลย
กดมันพอก
มื้ออื่นกวนมันพร้อม
กินเป็นขนุนพอ
กินแมงขนูนพร้อม
ลายตานำดอกไผ่กับพอเฮง
แม่ขนุนกำลังลุ้มลงมาพอไฟดับ
มันกับหมูหมูจนปลูกตัวหากะกล หมูกล หมูกลบรรเทาปลูกหมูปลูกบรรเทากล
ต้นกระบกกะ พวมปุ่งใบใหม่
มันใบตาวนะฮะเนี่ย
ใช่
ได้
มีเบิด
มันน่าสิมีอยู่
อุดมสมบูรณ์เนาะ ก็สิประมาณนี้ อุดมสมบูรณ์แต่นอกไม้
พอได้กินได้อยู่โอ้ยจะหน่อยไปขามป่งนี่
แต่เดี๋ยว
อือ
สั่นเลยใส่กระสอบเมียน
อันนี้ อ่ะเข้ามาแล้วบอก
ใครมา
กบไปปาด
มาสามสีก็สิมาจอบกินแมงขนูนเบิ่ง
หลุดข่าวทำไมอีกอีกเอ
นี่พวกน่ะฮะ
แต่นั่นแหละ
มาเนาะหยิบไปเก็บมากับเบิดซ้ำบัด
ผู้ที่เก็บมือ
บ่เบิดแล้วผม ผู้ผู้ผู้ใส่
พี่ ไตนี้ทั้งโทรศัพท์อีเม่พี่ ข้างหลังพี่แม่ พี่มันไตนี้เลยนี่
ตามจะออกลูกเลย
ใส่เบิ่ง ป๊าด
ใช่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 
เยอะแยะ
ปอด
พี่น้อง
อ๋อเขายังลงมาอยู่ได้นี่ยังปอกแปกแปกลงมา ปานนั้นว่ามันสิพอหลายยังเด้
ไฟบ่ดับแห่งลาย
ขนาดว่าบ่ทันละสั่นซ้ำ
ปลูกไม้ตี
กงไม้ตีซื่อๆก็ทูอื่นๆลงมา
บ่ทันได้แก่
พอดีกิน
ก็แก่ใส่หมอกแก่ใส่ขู่เล็กเนี่ย
พอดีกิน มันไข่แหละบ่
<laughs> ขี้แมงขนูน มันก็ขี่ไวแท้ว่ะ เต็มเบิดฉุกเบิดเสือ เมื่อไหร่ขัวเด้อ
ขัวไว้เลยติ เรียกไปขัวมืออื่นให้มันอันน่ะก่อน
โอ้มืออื่นเนี่ยไปเจอนะ
นี่พอขัวเด้อ
ให้แม่มึงขัว
อืม
เข้ม
พอขัวก็เข้มให้ลูกขัว
อืม
รับประกันว่าเข้ม
เอาขัวกับเข้มคือกันเอากันเลย
เอาพอดีจ้ะ
เจ้าขัวพอดีสุดเพราะ อะไรน้ำเอียวหย่อยปอบๆที่ฮอน
เหี่ยวแมงจักจัน
เดี๋ยวมีแต่เกลือ
ตอนนี้ก็ เบิดแล้ว
เอ้าเหือออกเบิดมือเนาะ
คนเห็นเวียกเนาะ
ขี่แม่งันขนูนป้าทอขี่ใช่
อะไร น้ำในโคมนี่บ่
น้ำล้างก็บ่มี ฟ้ายังวุ่นๆอยู่พุ่นน่ะ
อืม ยังวุ่นๆอยู่อ่ะจังได้ก็จากกันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้าจังได้ก็อยากเข้ามาอย่าลืมเอ้ยว่าอะไรอยากเข้ามา <laughs> จังได้ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามชมช่องของบ่าวดุ่ยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ บ่าวดุ่ยเนาะในคลิปต่อไป อ่า ลากันเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสบายดี